ซีนใหญ่สวยอลังการ ลิซ่า Blackpink คนไทยไอดอลเกาหลีใต้ได้เข้าร่วมงานเลี้ยงในพระราชวังอังกฤษบักกิงแฮม ชุดที่สวมใส่ไม่ธรรมดา โดดเด่นราวกับเจ้าหญิงมูลค่ากว่า 20 ล้านบาท ต้องบอกเลยว่าซีนใหญ่อลังการไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เมื่อสมาชิกจากวง Blackpink ทั้ง 4 สาว อย่างจีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ได้ปรากฏตัวพร้อมกันที่งานเลี้ยงพระราชวังบักกิงแฮม งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนแห่โฟกัสที่ลิซ่ากันมาก และแสดงความยินดีกับเจ้าตัวกันด้วย เพราะเป็นคนไทยที่ดังไกลระดับโลกเอาอะไรมาฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ งานนี้ถูกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศได้เปิดเผยว่า สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่ 3 และพระราชินีคามิลล่าทรงเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังบักกิงแฮม กรุงลอนดอนของอังกฤษ เนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเกาหลีใต้ เพื่อเป็นเกียรติแก่ประธานาธิบดียุนซอกยอนแห่งเกาหลีใต้ และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคิมคอนฮี ที่ได้ไปเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการ ในงานเลี้ยงครั้งนี้มีแขกได้รับเชิญประมาณ 170 คน ทั้งจากทางรัฐบาลเกาหลีใต้และทางรัฐบาลอังกฤษ ซึ่งรวมถึงริชีซูนัก นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ เจ้าชายวิลเลียม เจ้าหญิงแคทเธอรีน และเจ้าหญิงแอน รวมทั้ง Blackpink ทั้ง 4 คน จีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ได้มาร่วมปรากฏตัวในงานนี้ด้วย ตามรายงานของสื่อเกาหลีใต้ได้ระบุเอาไว้ว่า Blackpink ได้รับเชิญจากรัฐบาลอังกฤษ ไม่ใช่รัฐบาลเกาหลี ด้วยการต้อนรับในภาษาเกาหลี และยกย่องความสัมพันธ์ที่เกาหลีใต้และสหราชอาณาจักรมีส่วนร่วมกัน อย่างได้ยกย่องความก้าวหน้าของเกาหลีใต้ภายใต้แนวคิดความยั่งยืน รวมถึงกระแสความนิยมของ Blackpink โดยได้บอกเอาไว้ว่า นับเป็นแรงบันดาลใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่ของเกาหลีใต้โอบรับแนวคิดนี้ เราขอชื่นชม เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ซึ่งรู้จักกันดีในนาม Blackpink สำหรับบทบาทของพวกเธอในการส่งสารเรื่องความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ไปสู่ผู้ชมทั่วโลก ในฐานะทูตประชาสัมพันธ์ของการประชุม COP26 ของสหราชอาณาจักร และโครงการพัฒนาที่ยั่งยืนแห่งองค์การสหประชาชาติ เราชื่นชมที่พวกเธอให้ความสำคัญกับประเด็นปัญหาสำคัญได้ดี เช่นเดียวกับการเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก ซึ่งงานนี้ทั้ง 4 สาวก็เฉิดฉายในงานเป็นอย่างมาก แฟชั่นชุดราตรีที่เหมาะสมกับสไตล์ของแต่ละคน สร้างความประทับใจให้กับชาวบลิงค์เป็นอย่างมาก ลิซ่าได้มาในชุดราตรียาว ผ้าคลุมไหล่สีฟ้า มองไกลๆหลายคนบอกว่าเหมือนดังเจ้าหญิงเอลซ่าราชินีหิมะมากเลยทีเดียว ทางนิตยสารแฟชั่นชื่อดังอย่าง Vogue ได้เขียนบอกเอาไว้ด้วยว่าลิซ่าเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าเสี่ยงออกจากกรอบสีกลางมาตรฐาน โดยเลือกชุดราตรีผ้าทูลปักเลื่อมสีฟ้าอ่อน ที่มาพร้อมกับผ้าคลุมไหล่สง่างาม จากแบรนด์จอร์จโฮเบกาเสริมด้วยรองเท้าส้นสูงสีเมทัลลิก และสร้อยคอเพชร โดยชุดที่ลิซ่าสวมใส่นั้นเป็นของแบรนด์จอร์จโฮเบกาคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิชื่อชุด Goddess of Love หรือเทพีแห่งความรัก ซึ่งสื่อถึงความเปล่งประกายที่งดงาม ราคาอยู่ที่ 10,015 ดอลลาร์ หรือประมาณ 352,000 บาทไทย รองเท้าซึ่งเป็นของแบรนด์เรเน่คาโอวิลล่ารุ่นอนาตาเซียซิลเวอร์แซนเดีย 130 ราคา 850 ปอนด์หรือประมาณ 37,500 บาทไทย กระเป๋าเป็นของแบรนด์เฟนดิรุ่น First Small Silver Leather Bag with Crystal FF Motif ราคา 4,600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 162,000 บาทไทย ส่วนเครื่องประดับนับได้ว่าเป็นไฮไลท์ของลุคนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทางแฟนคลับลิซ่าได้ออกมาเปิดเผยว่าลิซ่า Blackpink ได้สวมเครื่องประดับหรู High Jewelry จากแบรนด์ Bvlgari Le Magnifique Collection ได้แก่สร้อยคอรุ่น Roman Wonder ราคา 13,789 ล้านบาท และต่างหูรุ่น Roman Wonder เหมือนกัน ราคา 8,775,000 บาทไทย ถือได้ว่าเป็นลุคที่งดงามและมีมูลค่ามากเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังได้มีอีกชุดที่ลิซ่าได้ใส่เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้มาในชุดจากแบรนด์อาซาวาแบรนด์ของคนไทย เดรสเกาะอกสีเทาแมดิลิน เพิ่มแคปด้านหลัง ดูถูกกาลเทศะและสง่างามมาก ราคาอยู่ที่ 26,000 บาทไทย ราคาอาจจะมองว่าไม่หรูหราเท่าแบรนด์อื่นมากเท่าไหร่นัก แต่พอลิซ่าได้หยิบมาใส่ บอกเลยว่าทำเอาโดนบิงแซวกันหนักมาก ว่าชุดจากราคา 20,000 บาทไทย พอใส่แล้วดูเหมือน 20,000 ดอลลาร์มากเลยทีเดียว